เปิดยัง
ใครเปิด
เลย
โอเคครับ
1 2 3
โยก็สวัสดีด้วยอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเกมเกมเมอร์คนเดิมนั่นเองแล้ววันนี้เราก็อยู่ชาวแก๊งเหมือนเดิมนะครับมีใครบ้างเอ่ย
โอเค89ค่ะ
Bankgarmo ครับ
วันนี้เราอยู่กับเกม Ultimate Chicken นะครับผม ไปลุยกันต่อครับผมไปใครอยากได้อ้าวผมลอง achievement ความสำเร็จ
ผมชอบด่านนี้ไว้เอาด่านนี้ดีกว่า
อ๋อ
อะไรท่าน
กระโดดเยอะแล้วผ่าน achievement
อ๋อ
อีกแล้ว
เดี๋ยวไม่พีระมิดอีกรอบหรอกอ้าวไม่ใช่แล้วได้นั้นแทน The Farm มีอะไรยากไหมไม่น่าจะมียากนะ
มีดิท่านข้างล่างนั่นไง
ลงห้ามลงเหรออ๋อเห็นเครื่องแล้ว ถ้าไม่ลงตรงเครื่องก็ได้ใช่ปะล่ะ
วันนี้ง่ายจะตายเลยเนี่ย
ลงไหนก็ลงท่าน
ฮึบฮึบตี
ท่านแบงค์อะล่วงไปในพื้นที่อาณาเขตนั้น
โหวางสักขนาดนี้คงไม่ล่วงแล้วท่าน
นั่นน่ะสิ
ปิดทางให้หมดเลย มีคนรักษาความปลอดภัยอยู่
โอ้ย
เวนกรรมโอเคท่านครูตายแล้วแมตช์นี้มีคนได้คะแนนแล้ว ยึบ เอ้ยติดนึบติดนึบได้แล้วโอ้มัวแต่ติดนึบ
ทุกคน
ได้แทร็ปโอ้โหได้เหรียญอีก
อย่าฆ่าทหารเหรอฮะ
เฮ้อ คนไม่เยอะใช่ไหมโอ้โหมีแบ็คโฮด้านบนนี่คืออะไร ท่านครูก็อยากไปตายเลยเกิน ใครกล้าเสี่ยงผมไม่ไปก่อนบอกเลยไม่ไปก่อน เอาเดไม่ไปเอาเด โอ้โห โอ้โหดูแล้วย้อยมันจะรอดไปได้ยังไง เฮ้
ย้อย ไข่ย้อยมาเลย
มันดูดมากันอย่างนี้ จะเอาอะไรไปรอดล่ะครับ เอา เฮ้ยท่านรอดไปได้ยังไงวะเนี่ยโคตรไว อ๋อมันมีทางลับตรงนี้อยู่แต่เพื่ออะไรท่านรอดไปได้ยังไง เอาจริงๆเมื่อกี้ดูไม่ทัน เฮ้ย ทำไมทุกคนรอดไปได้วะ แต่ยังไงก็น่าจะตายกันอยู่ผมว่ามันจะรอดกันหรอกดูแล้ว เอ้ยรอดไปได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย งง มันยังมีช่องโหว่อยู่เลยและคนได้ระเบิดเมื่อกี้ก็ไม่ยอมมาระเบิดแบ็คโฮ ได้นะ
อย่างเงี้ยไปง่ายค่ะอย่างเงี้ยไปไม่ยาก
ฮิปอย่า โอ้มันหนืดมันหนืดโอ้โหมันดูดเลยหนืด
มันโดนดูดอยู่
อ๋อ ไม่น่าจะยากนะดูแล้วชิป
ใช่ไม่ยากค่ะไปเลย
ชิปเฮ้ยโอเคโอ้ ตายตายตายนี่
คุณครู
<laughs> ไปได้
คุณครูอีกแล้วเหรอคุณคร
ท่านูขู่ก็ยังคงไม่มีคะแนนเหมือนเคย
เชิญเลย
เออ
โอ้โห
เหรียญเพียบเลย เพิ่มความยากเข้าไปซะหน่อย
ไอ้บ้า
เย้ว่าเหรียญว่าจะไปเก็บวะ
เออมันเอาไปหมดเลย
สมเลย จริงมันก็ไม่ยากอย่างนั้นนะเนี่ยดูแล้ว ง่ายขึ้นอีกต่างหาก อันนี้ครูได้ก่อนแหละดูดิ
ขอรอดมาเถอะ
มา ไม่มีคะแนนกัน
โอ้ยโดนนำเลยอ่ะ
ยกเว้นเหรียญเหรอ
ใช่ยกเว้นเหรียญ
อ๋อ หน่อยแน่
อืม
<laughs> โคตรพลิ้วอ่ะ แล้วก็ไปตายตรงนั้นเนี่ยนะ จะขึ้นไปได้หรือเปล่าได้ใช่ไหมโอเค
ขึ้นได้ได้
ฮึบเวรกรรมเอ้ยขึ้นไม่ได้
โอเค
ทำไมท่านแก้วขึ้นไปได้
มาแล้ วอ้าวโชมิกะโชมิ
ฮึบเย้ยทำไมท่านเกตแก้วขึ้นได้ยังไงฟะ
อะไรออกเลย <laughs>
ผมขึ้นไม่ถึงอ่ะท่านเกต
กดชิปดิกดชิป
กดชิปค้างไว้แล้วโดดอ่ะ
กดชิปค้างไว้แล้วโดดค่ะ
จะโดดสูงขึ้นใช่ไหมโอเคแป๊บนึง
วิ่งจากไกลๆวิ่งจากไกลๆนิดนึง เออนั่นแหละวิ่งแล้วก็กระโดดฟึดเลย
เอ้ยเนี่ย
ไม่ใช่
ฮึบ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อโอเคโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
อย่างนั้นแหละค่ะอย่างนั้นแหละค่ะท่านสู้ๆนะสู้ๆ
ฮึบฮึบ เอ้ยโอ้โหมันกดอีกทีไม่ทันเลยอ่ะ กดชิปค้างไว้แล้วกระโดดฮึบฮึบเอ้ยแย่
ยอดท่านแบงค์เยี่ยม
แม่เอ
เอ้้ย
ย
disconnect ไปเลยอะ
ไม่อยู่แล้วมันบอก
You are
เม
the chicken
เย
ท่าน้ครูลุมท่านเก๊หน่อยดิ ท่านเก๊เขาไม่กล้าจะให้ใครชนะเลยอ่ะ
ได้จัดไป จัดไปท่านมาจัดไป
ได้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 ให้ลุมให้ลุม
ปัญหาคือจะลุมยังไงเนี่ยดิ <laughs> เกมนี้มันลุมกันได้เลย
ให้ลุมให้ลุมให้ลุม
ทำยังไงถึงจะลุมได้
เดี๋ยวช่วยลุมเดี๋ยวช่วยลุม
เรายิ่งยิงยากเรายิ่งจะตายเอง
ช่วยลุมพี่เกตเนี่ย
เดี๋ยวช่วยลุมเดี๋ยวช่วยลุม
ถ้าไม่ต้องมาช่วยเราท่านจะต้องโดนลุม หัดแพ้ซะบ้าง
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วยลุมเดี๋ยวช่วยลุม
ช่วยลุมอะไรใคร
ลุมอะไรลุมอะไร
ช่วยลุมทุกคนเลยช่วยลุมตัวเอง
ลุมตัวเองเนี่ยนะมอง
ไม่รู้ชนะยังไงอ่ะไอ้ครูทำอะไรสักอย่างดิ สักรอบได้ไหม
ผมยังตายเลยนะท่านแบงค์มาจัดไปท่านมา
เออ
สมานฉันท์
ฆ่าเขาให้ได้สักรอบนะทำได้ไหม
ในด่าน นี้ท่าน
เออ ไปได้ท่านทำเล่นไป วู้โอเค ผมเอาจริงแล้ว รอบนี้ท่านเกต
โอเคค่ะดีมากดีมาก
ต้องมาได้นะ
บอกแล้วพี่เก๊เขาวางเงินไว้ข้างหลัง
ไม่ให้
ได้
อยากได้ลงมาเอาตรงนี้อยากได้มา
ได้
นี่ โอ้ไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ ฮึบ ฮึบเอ้ยโจ้ย
ลงเหมือนกัน
ลาก่อนทุกท่าน ไม่ได้เลยทีนี้
โอ้ย
สกัดเหรียญไว้นั่นครูท่านเกเขาจะเล่นง่ายเลยที่เหรียญนี่แหละนั่นไงเอาไปอีกแล้วเนี่ย
ไอ้คุณครู
นะ <laughs> อย่าท่านถ้าคิดจะเอาก็เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งโอ้ยกดผิดตายกันหมดดีดี ดีมากท่านครูนั่นแหละต้องทำอย่างนั้น
ไม่เป็นไรเรายังคะแนนนำอยู่
<laughs> อย่าให้เขาทำได้ เราต้องขัดขวางที่สุดที่ทำได้ด้วยสิ่งที่เรามีทะลุมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง โอเค ฮึบ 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 ฮึบโอเค ท่านครูอย่าตายนะระวังน้ำด้วย นั่นไง
ไม่ทัน
บอกระวังปุ๊บนี่เหยียบปั๊บเลยนะ
กระโดดหาหนามมาไปวะ
เฮ้ย
กระโดดไปแล้วมันกระโดดเลยไปอ่ะ
เขาเลยได้แทรปเลยแทรปของเขาด้วย
ไม่เป็นไรท่านแบงค์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยนะ
Why? Why? Why?
โอเค ฮึบ ยึบ แปะเย่ เลยได้กันหมดในทีนี้ปะเถอะว้าย เฮ้ย ทันโค
Please turn left
เอาท่านแล้วผมพี่ตรงไหนเนี่ยผมช่วยแล้ว
<laughs>
ประตูท่านแบงค์
เฮ้ย เขาเอาเหรียญไปแล้วนั่น
ท่านปัญหาระดับชาตินี่ผมจำเป็นต้องแก้เลยแหละเขาวางเหรียญหลังผม
ท่านต้องแก้เลยดิท่านต้องไปแย่งเหรียญบ้างอะไรบ้าง
วางกับ เอาไว้ว่าใช่
มันติด ต้องใช้แน่ๆ
แน่มันเป็นอะไรที่พูดยาก ขอให้พี่เกตตาย
แต่เขาได้เหรียญ
เย่
คือไม่เร็วเท่าอ่ะคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันที
เรียน
ฟักอยู่ <laughs> อยากได้มาเอา นั่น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 พี่แกจะไปเอาเหรียญตรงนั้นฮึบ
เรียน
ไม่
ประตูเปิดพอดี
<laughs> ท่านครู ท่านทำอะไร
อะไรท่าน
คุณครูเขาได้เหรียญ
ผมได้เหรียญแล้วผมช่วยกู้ชาติแล้วเนี่ย
underdog ด้วยชิบหายแล้ว
โอ้โห
ท่านครูบอกให้ไปลุมเขาไปแข่งอะไรกับผมเนี่ยฮะ
ลุมไว้ลุมท่านผมขอคะแนนบ้างไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้ฆ่าเขาก่อน
โอ้โหมีแบบนี้เลย ได้จัดไปท่านแบงค์ขอมาผมจัดให้
เฮ้ยเนาะ โอ้ย ตายกันหมดนี่คืออะไรท่านครู
พี่เกตโคตรฉลาด
<laughs> ท่านทำอะไรกันเนี่ยฮะ
อ่านเกมไม่ทันเลยเมื่อกี้ ตะวันทันบุรพามาก
เรา เป็นแค่ลูกกระจอก ให้เขาจัดการเตะทุลี
เตะทุลี
รีบทำไมก็ค่อยๆไปสิ
ถอยหลังมาหันเจอกับดัก
ท่านแบงค์ตายเพราะคุณครูอ่ะ
ว่าท่านนี่แหละไว้
ที่ว่าเนี่ย
ท่านแบงค์
จะมีชาตินี้จะชนะเขาได้ไหมเนี่ย เกมนี้มัน
ต้องเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสี
เกมนี้ต้องยกให้เขาจริง
โอนะท่านแบงค์กอด
ท่านนี้ก็ได้ไหม
เนี่ยอันเนี้ยบันเทิงท่านแบงค์เชื่อผม
มาก็มา
เนี่ยนะเขาเปลี่ยนนานเนี่ย
ไม่ได้หรอกพวกเรามีสองเสียงท่านอย่าไปกลัว
<laughs> จริงด้วย
เป็นไง
<laughs>
อย่าไททันอีกแล้วต้องไททันอีกแล้ว
Every night in my dream I see you I need you
นี่อยู่ ผมมองไม่เห็นตัวเมื่อกี้ผมมองตัวผิดโอ้
อ๋อ
มัวแต่มองท่านครู ไม่น่าเลย ท่านครูชนะให้ได้ทั้งนั้นนะ
เออ
กับดัก
ว้
มองผิดตัวละค
ผมด้วยนะเมื่อกี้
า
รเฉยเลย
fucking shit
เอาท่านแบงค์ลืม
อ้าว ผมกดอันของท่านไปกดไม่ทัน มีการสับสนตัวละครเล็กน้อยด้วย มันเริ่มมึนๆ แล้วจะรีบมาทำไมเนี่ยแอก อ้าว
เอ้า
ท่านครูอ้าวเวรกรรม
เวรกรรม
จะบอกว่าเป็นโอกาสของท่านแล้วท่านจะตายซะงั้น เฮ้ย
คุณครูนำคุณครูนำ
คุณครูนำท่านครูนำนะท่านเฮ้ยท่านครูท่านพยายามไม่ต้องเลยปิดท้ายหมดย้ายใครไปได้ท่านชนะเลย ไม่ต้องเอาอะไรแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย เชื่อผมเชื่อผม
พี่เกสเขาฉลาดกว่าไหมเขาวางเหรียญไว้ข้างหน้า
ลองดูท่านลองดู เฮ้ยโอ้ยท่านครูไปเวรกรรมเอ้ย
ระวัง
<laughs>
เรียบร้อยแล้วไปวัดได้หรือ
ท่านตายทำไมเนี่ย
พลาดท่านพลาด
ดูดิ ไปหมดแล้วเนี่ย มันจะชนะไหมเนี่ย
เหรียญเหรียญ
ไม่เอาไม่ให้ เฮ้ย อย่าติดเวรกันเลย
โอ้ย
เต็มหน้าดิเป็นไง
เกดไม่ได้ทำอะไรเลยนะจริง ท่านแบงค์
งานหยาบแล้วท่านแบงค์ใจร่มๆไว้ท่าน
ท่านแบงค์งอนว่ะ
ลูกผู้ชายตัวนี้
กระเทียมดองใครงอนท่านไม่มี
ท่านแบงค์งอนว่ะท่านแบงค์งอน
ท่านกูทำอะไรวะ ฮะ ชนะไม่ได้ก็หัดอยู่ช่วยชาติหน่อยได้ไหม
ตอนพี่เกณฑ์ลงก็ไม่ไป
<laughs>
ตายแต่ละคนซากตายแต่ละคนอนาถมากอะ เอาเวรเลย
เหนื่อยเลย
เหนื่อยจริงเหนื่อยใจ
มันจะสูงไปไหนคุณครู
ต่อรีบแรงหนาท่าน
กับพีระมิดเอเทน
โอ้ย ท่านครู
อะไรท่านโอ้ย
เดี๋ยวก็โดนบีบตายหรอกอ้าวเรือมาท่านเรือมาตบกิ้ง
เรือมา
โน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คุณครูสู้เขาคุณครูสู้สู้
ท่านครูตายตายตาย
คุณครูสู้สู้
ตายตายตาย เห็นไหม
แข่งทำไมเนี่ยมัน
มันไส้
ความตายอยู่ใกล้ตัวมาก
ถ้าท่านชนะท่านก็แซงผมเด็ก ตายตายตาย ดีมากท่านครูต้องอย่างนั้น หลายท่าน ยายายา โตเอ้ยเห็นไหมท่านครู
ผมอีกแล้ว
เพราะท่านเนี่ยได้ที่ชนะ
รอบสุดท้ายนะคะรอบสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณครูได้กลับบ้านเก่า
กลับบ้าน
กลับบ้านเก่าไปเลยใช่ท่านกลับบ้านเก่าไปเลย
ว่าจะออกไปฝัน
ไปฟัน
เออ
โอ้นะโอ้นะท่านแบงค์โอ้นะ ขวัญเอ้ยขวัญมาท่านแบงค์เดี๋ยวผมให้ดูดนมเดี๋ยวผมให้ดูดนม
ผมทุย นมไฟวะท่าน
นม
นมดีมีสุขภาพนมไฟ โถ่ยไปด่านอะไรกันกันนะ อ้าวเปลี่ยนอีก ไม่เป็นไรพอด่านเนี้ย เปลี่ยนใจอีกรอบ อ่า อ่า ฮะ เวรกรรมไว้โดดไม่ทัน
อ๋อ
ไม่อ้าว
อ่ะ
นั่นครูอะไรของท่านเนี่ย
วินวิว ดาวอากาศ
ใครบอกให้ท่านเล่นด่านนี้
<coughs>
เวลาได้เวลาโค่นแล้วท่านนะ
เราเกิดตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห ไปยังไงอะทีนี้ เอ้ยท่านครูได้อยู่ท่านครูได้อยู่ โอ้ย ใจการแห่งการต่อสู้ของคนครูตายด้วยเหมือนกันลงมาเถอะท่านครู
ไอ้จ้าไอ้บาย
<laughs> ท่านครูมันไม่มีสิทธิ์แล้ว
ไม่ต้องมีดิ
ไม่มีท่านไม่มีแล้ว
อ่า
รู้อะไรไหมรอบนี้ผมจะไม่ท่านเกชนะเท่านั้นพอ
โอเคท่านสู้ๆ
ขอแค่ท่านเกไม่ชนะจะอะไรก็ช่างมันแหละตอนนี้
ครับ
ชี้
อื
เมื่อกี้อะไรบินผ่านนะเห็นปะ
ม อืม อื
ไอ้เก๊ก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีตรงนั้นนะ
ม
ดูแล้วถ้าจะยังไงก็ไม่ได้ทีนะ อ้าวเอ้ยมันขึ้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ท่านเก๊ขึ้นไม่ได้หรอก
ยังไงวะเนี่ย
ไม่ได้
เออไม่ได้อ่ะ
ท่านเก๊ทำใจแล้วลงมาซะ
ยาก ได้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 ทำใจก่อน
พระเทพจากนอกแกเว
แกเวด้วย
<coughs>
เกเว
เกเว
เอเว
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอะไรท่าน นี่ก็ง่ายนะขึ้นนี่ได้แล้ว
เออ
แล้วไงต่ออ่ะแล้วไงต่อ
จะขึ้นยังไงฮะ
มันก็ยังสูงไปอยู่ดีท่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอะไรท่าน
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบายแล้วไปเกณฑ์ล่วงไปแล้วท่าน
อย่าบอกนะเกต ไม่มีอะไรไม่มีอะไรท่านเกตเขาไม่เข้าเส้นชัยยังไงก็มีอะไรอ้าว
อะไร
เกิดขึ้นนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร
No win no point
แค่3 รอบท่านครูแค่3 รอบเท่านั้น
ตัดไป
โอเค ขอบคุณค่ะ
โถ่ท่านครูทำอะไร โถ่
อะไร
ผมตายท่านครู
<laughs>
คุณครูเขากำจัดกันเองวะ
ไป ตรงนั้นทำไมวะท่านครูเออ
เอาไป พี่เกณฑ์ล่วงไว้พี่เกณฑ์ล่วงไว้พี่เกณฑ์อะไรพี่เกณฑ์ไปไหนไปไหนไปไหนพี่เกณฑ์ล่วงไว้ล่วงไว้เร็ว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 
ไม่น่าได้ไม่น่าได้ไม่ได้หรอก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  ยังไงก็ไม่ได้ท่านครูอะไปวางไว้ทำตุ๋ยเลยวะ
เร็ว เร็ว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 ผมก็วางแบบเป็นระยะเห็นไหมนะ
จะวางทำไมเรา
เอ้ย
ถ้าไม่วางก็มีปัญหาแล้ว
นี่ไง
เออไปแล้ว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  อีกสองรอบท่านอีกสองรอบเร็ว
โคตรเกลียด
โคตรเกรียนอะสองคนเนี้ยผู้ชายผู้หญิง
ผมบอกแล้วท่านเกรซเขาจะต้องไม่ชนะ แค่นั้นพอ ฟักดิชิต ฟักดิชิต อ้าวเฮ้ยผมไปผิดทางวะด้วย ไม่เป็นไรยังไงก็ขึ้นไม่ได้ แค่นั้นแหละ ท่านครูลงมา
<laughs>
เรียบร้อย
โคตร
โคตรโหด
เรียบร้อย
โดดขี่เป็ด
ท่านเกมไม่ชนะท่านครูเราทำสำเร็จแล้ว
รอบสุดท้าย
สุดยอดท่าน
<laughs>
ย้ายเข้าไปได้ บัดลบเอ้ย มาดิเอาดิเอาดิเอาดินี่แหละเอ้ยมันอะไรก็หลอกเอ้ยเร็วเอ้ยเว้นกันเลย รีบไปดิครูทำอะไรอยู่เอารีบไปดิ เอ้ย
หายแล้วท่านแบงค์สอง
มาโถ่เอ้ยไหวรีบไปเอา
อ้า
เอ้ย ท่านครูบาเอ้ย เอ้ย ง่าวเอ้ย
ท่านแบงค์
เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่า
เหรียญอะเหรียญเขาได้ก่อน
มันจะ นั่นอยู่แล้วโอ้ย
คือเหรียญเขาชิงได้ก่อนผมไม่ได้เหรียญท่าน ยังไงเขาได้เหรียญเขาก็ชนะอยู่ดี ท่านแบงค์ โอ้นะโอ้นะท่านแบงค์
โอ้ ปิดคลิปคุณครู
ท่านแบงค์ท่านแบงค์ดูคึก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้า โอ้นะโอ้นะ
บ๊ายบายคร
บ๊ายับาย
บ เฮ้ย